สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ มารีวิวนะครับเป็นเครื่องคลาส D นะครับ จริงๆตัวนี้จะเป็นรุ่น สามพัน วัตต์นะครับพอดีป้าย สี่พัน ต้องใส่ป้าย สี่พัน ไปก่อนเพราะป้าย สามพัน มันหมดนะครับ ก็ใส่ให้ลูกค้าไปก่อนนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเป็นคลาส D รุ่น สามพัน นะครับ ก็เป็นออเดอร์ลูกค้านะครับที่ลูกค้าสั่งประกอบ ก็ตัวอันนี้เป็นรีวิวนะครับก่อน ส่งนะครับ test เสียงนะครับให้ลูกค้า ได้ชมนะครับ ก่อนที่จะก่อนที่จะส่งนะครับ ก็อย่างสเปคตัวนี้นะครับก็จะเป็นนี่เลย full option นะครับ ก็คือจะมี soft start นะครับ เปิดนี่นุ่มนวลนะครับ นะฮะ มี capa ทั้งหมดนะครับ มีชุดจ่ายไฟ capa ทั้งหมด แปด ลูกนะครับ มีไดโอดนะครับ เป็นชุดจ่ายไฟเนี่ยนะครับสองตัวนะครับ เป็นรุ่น ตัวนี้จะเป็นคลาส D รุ่น สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับอ่า นะครับ มีพัดลมทั้งหมด สี่ ตัวนะฮะ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวลองมาเปิด นะฮะ test เสียงกันนะครับ เวลาเปิดปุ๊บตามสไตล์ช่างหัสก็คือเปิดนุ่มนวลแต่เร่งต้องหนักแน่นนะครับ เปิด ปุ๊บ นะครับ จะมีแค่เสียง delay กิ๊กแก๊กกิ๊กแก๊กกิ๊กแก๊กนะครับ เอาหูแนบตู้นี้ต้องเงียบสนิทนะครับ โอเค เดี๋ยวจะทำการเปิดเสียงตรงๆเลยจากโทรศัพท์ ซึ่งบอกเลยว่าคลาส D เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเอ่อนั่นๆนะครับ เปิดจากโทรศัพท์โดยตรงเนี่ยนะครับ เสียงมาจะไม่ค่อยแรง แต่อย่างตัวนี้นะครับ เรามีพาราตัวเทอร์โบนะครับ เป็นพาราเทอร์โบนะฮะ สามารถเพิ่มนะครับ ปรับนะครับ เสียงนะครับ ความแรงได้สามระดับนะครับ แต่ตัวนี้เราก็ปรับความแรงไว้อยู่ที่ระดับพอเหมาะนะครับ โอเค เรามาเปิดเสียงกัน สัญญาณตรงๆจากโทรศัพท์เลยนะครับ หนึ่งข้างนี้ขับเบส ข้างนี้ขับกลางแหลมนะครับ ตู้ชุดนี้นะครับ ชุดเดิมนะฮะ กลาง สิบห้า นิ้วนะครับ เบส สิบแปด นิ้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ นะครับแนวเสียงประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าคลาส D นะครับ เอ่อของผมนี่บอกเลยว่า นะฮะกลางแหลมนี่นะครับ ใส พลิ้วนะครับ ใส ฟังสบายนะครับ แล้วก็เบสเนี่ย นะฮะสถานตับเลยนะครับ นุ่มแน่นนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวตัวนี้ก็ทำการ test ส่งลูกค้านะครับ แพ็คส่งนะฮะ ต้องดูอีกทีว่าจังหวัดอะไรนะจำไม่ได้แล้วหลายหลายเครื่องมากตอนนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวชี้แจงด้วยนะครับว่าอย่าง เอ่อตอนนี้โมดูลคลาส D นะครับ ก็ต้อง เบรกรับออเดอร์ก่อนนะครับนะฮะโมดูลคลาส D ตอนนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอ อีกสักระยะหนึ่งนะครับ ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะฮะเพราะ เอ่อเกี่ยวกับ อุปกรณ์บางตัวนะครับ อะไหล่บางตัวที่ตอนนี้กำลังจัดหาอยู่นะครับ เพื่อให้มันเป็นความมาตรฐานเดิมนะฮะ แต่น้ำเสียงเนี่ยนะครับ ให้ รายละเอียดเสียงเนี่ยที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็นะครับ นะฮะเพราะอุปกรณ์บางตัวตอนนี้ขาดตลาดมากนะฮะ ก็เลยว่าใครที่ต้องการเป็นโมดูล เอาไปประกอบเองนะครับ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้หยุดรับออเดอร์ก่อนนะครับ ก็ เหลือแต่ออเดอร์เครื่องนะครับ ตอนนี้ก็ยังค้างอีกสองเครื่องนะครับ ก็กำลังทยอยทำส่งให้เรื่อยๆนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมช่างหัสก็ขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นคลิปตัวอย่างให้กับลูกค้านะฮะ แล้วก็ นะครับ ป้ายตรงนี้นะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เอ่อถ้าจะรอป้าย สามพัน นะครับ ต้องรออีกประมาณสองอาทิตย์นะครับ ก็ลูกค้าก็เลยรอไม่ได้นะครับ ก็ผมขออนุญาตใส่ป้าย สี่พัน ไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นป้ายโลโก้ผมนะครับ Hatsakorn ซาวน์นะครับ สมุทรสงครามนะฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมช่างหัสรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ